อะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ทันโว้ย ก็ สวัสดีแฟนเพจทุกท่านและสวัสดีผู้ที่มาดูคลิปนี้ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาอยู่แอดแป้งในเกมฮวาเชียนกู่นะคะ เป็นเกมในโทรศัพท์นะคะ แต่เราใช้โปรแกรม ดอย สี่ เอ็กซ์ นะคะ มาเล่นแทนเนาะ <laughs> ตามปกติค่ะ โทรศัพท์มัน ไม่มีไม่มีตัง เอ้ย ไม่มีตังหว่ะ มันไม่มีพื้นที่เยอะขนาดนั้นนะคะ โหลดไม่ได้ <laughs> ช่างมันเถอะนะ ร้อยเร็ว เย่ ได้เลยแล้วเออ มาแล้ว
从哪里开始，
เริ่มที่นี่
就从哪里结束。
ก็ต้องจบที่นี่
我白子画此生只收一个徒弟。
ข้าไปจือขั้วจะรับสิทธิ์เจ้าเพียงผู้เดียวอาจารย์อะไรนั่นแหละ <laughs> อ่านไม่ทัน
师傅，从今往后，小谷会一直陪着你。只要能救师傅，让我做什么都可以。妖神之力即将出世，那时只怕是无人可挡了。师傅，
เคยดูในหนังแล้วอะ โคตรซึ้งอะ
余下这六十四根销魂钉，由为师代孽徒承受。
你不是最爱这个天下吗？想要救众派生灵，唯一的办法，杀了我。
不要逼我！
มาแล้วลงทะเบียน <laughs> โอเค มาแล้วเมื่อกี้ เอ่อ แอด <laughs> แอดไปทำการล็อกอินสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ตำนานตำนานรักเหนือภพแล้วนะคะ โอ้โห คือแบบ เออ ตัวอย่างมันก็ฟินนะคะ ใครไปดูหนังแล้วมันจะฟินกว่านี้นะคะ อ๋อ นี่เล่นวิดีโอเนาะ เผื่อไปกดเมื่อกี้ ช่างมันเถอะ อันนี้บัลเลอร์เซิร์ฟเวอร์ อาจะ อาจะ โอ้ my god เธอดูเซิร์ฟเวอร์สิ โอ้ my god โอ้ เอาอะไรดีอะ เออ เอาฮวาฮวาเชียนกูดีไหม ก็เรามาเล่นตัวฮวาเชียนกูนะคะ ก็เข้าวันนี้แหละ เออ ไปเลย ก็ฮวาเชียนกูไง เอาฮวาเชียนกูเหรอ
ข้าไม่เชื่อในธรรมะ ไม่เชื่อในอธรรม ไม่เชื่อในความสุข
ซากเทพโบราณ
ข้าเชื่อท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น
เอามาดิ
หนึ่งข้าไม่เชื่อในธรรมะ ไม่เชื่อในอธรรม ไม่เชื่อในความสุข ข้าเชื่อท่านเพียงคนเดียวเท่านั้น
อ๋อ นี่ตอนที่ฮวาเชนกูเป็นมารเทพอะค่ะ เอสจำได้ ในฉากหนังนะ เอสจำเอสจำได้ <laughs> นี่ก็สร้างเทพโบราณฮวาเชนกูยังไม่สร้าง อ้าวกรรม แล้วมึงสร้างตัวไหนเลยเลยค่ะ เออ สร้างตัวไหนแล้วครับ แล้วครับ พี่น้อง
ใต้ล่า
นี่ก็ยังไม่สร้างเหมือนกัน
นับประสาอะไรกับสถานที่เล็กๆนี้
เอาไหมเอาไหม
ข้าไม่
ใต้ล่ามาอยู่ในกำมือของข้า นับประสาอะไรกับ
เออ
ข้าไม่เชื่อในธรรมะหนึ่งเก้าหนึ่งความเจ็บปวดหนึ่งเก้าหนึ่งความสูญเสียข้าจะจดจำความทรมานนี้ไว้ด้วยรอยยิ้มไม่ลืมเด็ดขาด
นี่เป็นไผ่วะ อะไรนี่ หลันสุย หลันสุยเย่ หลันสุยเย่ เอ่อ ใครวะ
ข้าไม่เชื่อในธรรมะ ไม่เชื่อในอธรรมไม่เชื่อในความสุข ข้าเชื่อท่านเพียง
โอเค ในที่สุดก็ <laughs> ได้ ได้ เอ่อ แป้นพิมพ์ภาษาไทยมาแล้ว อ่า โอเค ตัวนี้แหละ ลี่ MEI RONG กว่าจะคิดชื่อได้ แหม อมิตรพุทธ อมิตรพุทธ พูดผีจงไปให้พ้น พูดผีจงไปให้พ้น มันคือใครวะ อ้า เอ๊ะ หายไปแล้ว
อือฮึ สวัสดีข้าชื่อถังเป่าตอนนี้กูโถและซือหูออกไปฝึกตนแล้วอะ พวกเราออกไปเที่ยวเล่นกันเถอะ
สวัสดี ข้าคือควาเชนกู ถ้าเรียกควาเสี่ยวกูก็ได้นะ
เอ๊ะ ดูเหมือนข้างหน้าจะมีไอปีศาจอยู่ อุ๊ยเป่าเป่าตกใจแทบแย่
มีเสียงภาคด้วยอ่ะ เอ้ยน่ารัก
เลื่อนจอยสติ๊กด้านซ้ายก็ไปได้แล้ว
อ๋อ เป็นเกม อาร์ พี จี นะคะ
ปีศาจ รีบคลิกโจมตีทั่วไปขับไล่พวกเขาเถอะ
นี่ นี่ นี่แน่ นี่ นี่แน่ อืม นี่
วิชาเซียนเนี่ยสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อปีศาจได้หลายตัวเลยนะ
ทำไมทางเป่า มาสอน ไอ้นี่พวกเราได้เลยเนี่ย โอ้ ไม่นะ อย่าทำร้ายกู ปล่อยกูไป อ้าว เอาเฮ้ย กูโยนอะไรไปวะเมื่อกี้ ฮะ ไม่คิดว่าลูกประคำที่ใส่มาหลายปีเส้นนี้จะขับไล่ผู้ผีได้ โรคของท่านพ่อจำเป็นต้องหาหมอจางแห่งอะไรก็ไม่รู้ อ่านไม่ทันโว้ย <laughs> บางทีมันก็เร็วเกินไป
คลิกตรงนี้สิ มีรางวัลสุดพิเศษด้วยนะ ลองเลือกสักหนึ่งอันดูสิ
เรื่องไหนดีวะ ขวาลายซ้ายดี เอาขวา
คลิกที่นี่
แม่ ขวาลายซ้ายดีจริงๆด้วย <laughs> อ๋อ
จอกวิเศษนี่ท่านคงคุ้นเคยดีใช่ไหมะ ที่นี่มีชุดเซียนงามเอ้ารีบใส่ดูสิ งาม ของดีๆแบบเนี้ยอย่าให้พวก รีบๆมาเร็วเข้า ข้ามีของดีให้ท่านดู เวลารับรางวัลน่ะอย่ามัวแต่เกรงใจนะ คลิกที่ดูเหมือนตรงนั้นมีคนเข้าไป
ไม่ต้องเกรงใจกูกดเลย
คลิกที่นี่สิ เพื่อไปลอง
離れていてもいつも同じ香りに包まれて。